สวัสดีค่ะ ต้านคิดถึงไม่ไหวค่ะ ริชชี่ อรเณศ หย่อนภาพหวาน ก๊อต อิทธิพัทธ์ ซีนนี้ทำไอจีแตกโดนแซวสนั่นค่ะ เปิดตัวเป็นแฟนกันปุ๊บ คู่นี้ก็หวานจนน้ำตาลเรียกพี่จริงๆค่ะสำหรับคู่รักที่เปลี่ยนจากคู่จิ้นสู่คู่จริง อย่างพระเอกหนุ่มก๊อต อิทธิพัทธ์และนางเอกสาวริชชี่ อรเณศค่ะ พอเป็นแฟนกันแล้วก็หมั่นเติมหวานใส่ใจกันและกัน แถมยังบอกรักบอกเลิฟกลาง IG ให้แฟนๆได้ฟินกันแก้มแตกเป็นประจำค่ะ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ยืนหนึ่งความคลั่งรักกันสุดๆค่ะ และช่วงนี้ค่ะโควิด-19 ระบาดหนักจึงห่างกันสักพักไม่ได้เจอกันเหมือนเคยค่ะ แต่เพราะความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว หนุ่มก๊อตจึงแอบไปหาหวานใจให้หายคิดถึงสักหน่อยค่ะ โดยสาวริชชี่ก็ได้อวดภาพคู่หวานๆเมื่อแฟนมาหาถึงที่แม้จะไร้แคปชั่น แต่ดูจากหน้าก็ดูแฮปปี้สุขล้นหัวใจ งานนี้ทำเอาไอจีแทบแตกไปเลยค่ะ กับโมเมนต์หวานสุดท้ายต้องโดนแซวไปตามระเบียบค่ะ